สวัสดีครับเพื่อนๆพรานล่าแย้ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เล่นเกมมาได้สักพักแล้วเมื่อวานรู้สึกจะได้ของกันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ จากการ pre-register แล้ววันนี้นะฮะผมจะมาลองนะครับ ใส่ code redeem code เนี่ยนะครับบางทีเกมพวกนี้นะฮะเหมือนโปเกมอนโกเนี่ยเขาจะมีช่องให้ redeem code ด้วยนะครับ ก็คือเอาโค้ดมาใส่แล้วได้ของนั่นเองแล้วก็ โค้ดครั้งนี้นะฮะเป็นฉลองครบ5 ล้านนะ register นะฮะก็ อันดับแรกเลยนะฮะก็เข้าไปที่เว็บนะครับMonster Hunter Now นะครับ .com นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ จุดๆไหนวะ web store นะฮะ web store ตรงนี้ web store นะครับปึ๊บนี่ นะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีนี่เห็นไหมฮะ offer redemption นะครับ มีปุ่มอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราควรจะล็อกอินก่อน นะฮะในคือ web store เนี่ยเขาจะไว้ใช้ขายของนะฮะขายแพ็กเกจ เนี่ยอย่าง boost package ก็ 500 บาท ไม่รู้มีอะไรบ้าง โอ้ มี Potion 20 มี Wonder Pepper อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะครับ Paintball นะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่อง Redeem Code ก่อนก็กดตรง Sign In ครับ นะฮะ แล้วเขาให้ Sign In เราก็ต้องเป็น Sign In โดยใช้ Google หรือ Apple ID ที่เราใช้ในการเล่นเกมนะครับ อย่างนี้ผมเป็นชื่อพิสารนะครับ กด Sign In เข้าไป นี่นะครับ มันควรเป็น Account เดียวกับที่เราเล่นเกมใช่ไหมครับเวลา redeem code เนี่ยนะครับ นี่ เวลาเรา redeem code เนี่ย เวลานี่นะฮะมันมีเห็นไหมมีพอล็อกอินปุ๊บก็จะมีรายละเอียด แล้วก็เรากดตรง offer redemption นี่ตรงนี้ แล้วลองใส่โค้ดไปนะครับ โค้ดในที่นี้ของผมคือ MHN 5 M แล้วก็กด apply เนี่ยครับ มันบอกว่า redeem successful แล้วนะครับ ถ้า redeem successful แล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันมีปุ่มอยู่ตรงข้างบนนะ เนี่ยมันก็มาหน้านี้แหละ redeem successful เราไปที่ นี่ฮะ เกมของเราดูซิ ว่า มาไหม นะฮะ ตึด อาจจะต้องลองล็อกอินใหม่นะ ตั้มนี่ นะฮะอันนี้คือการใส่โค้ดเวลาเดี๋ยวมันจะมีโค้ดมาแจกอีกเรื่อยๆแหละ นะครับถ้าผมรู้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าเขาใช้โค้ดอะไรกัน นะฮะนี่ก็ล็อกอิน นะฮะเปลืองแบตมากนะเกมบ้าบอเนี่ย นะฮะอ่ะนี่ ปึ๊บ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ Offer Redemption Reward นะฮะได้เพนบอล2ลูกได้ 5,000 เซนนีครับผมเราก็ confirm เราก็ได้แล้วเอาเพนบอลไปใช้กันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมก็สั้นๆง่ายๆเอาไปใช้งานกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโค้ดใหม่ผมจะมาโพสต์บอกในช่องนะครับก็กดติดตามช่องนะฮะ กดไลค์กดอะไรไว้ได้นะฮะนี่ก็ช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับ ช่องผมไม่ค่อยมีคนมา subscription นะครับกราบ <laughs> subscription ได้หน่อยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ